สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันเองค่ะ Bungkee Yurigirl ก็วันนี้มาเล่นเกม Among Us กันนะคะ อยู่ทำเสียงนี้ได้แล้ว ทำไมช้าจังเลย โอเค มาแล้ว วันนี้ตั้ง โอ้ย ไอ้บ้าสิโอเค เบอร์สอง ผมจะใช้ชื่อนี้ครับ โอเคครับ ผมจะใช้ชื่อนี้ มันช้า โคตรช้า ยู ริ เกิล เอาไม่ได้เหรอ โอ้ยเราไม่ต้องมีไอ อันนี้ โอเค เรารู้เรื่องแล้ว เราจะใช้ชื่อนี้ก็ได้ เอา Yuri Girl ไม่มี โอเค
เสียงคุ้นๆ Among Us
<laughs> ใช่แล้วครับ
ไม่ชั่ว
ทำไมต้องด่าผมด้วย โอเค นี่ว่าเรามาเล่น Among Us แล้วนะ ซึ่งผมจะเล่นด่านที่สอง ขอบอกไว้ก่อนว่าผมเป็นผู้หญิง แต่ผมจะ พูดแบบของผู้ชายที่พูด เฮ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน เอาสีแดง ไม่สนแล้ว เอา ผู้เล่น เอาสีเขียวก็ได้ ผมต้องเป็น ผมเป็น Yuri Girl Man Yuri Girl Man โอเค ตอนนี้เราเป็น crewmate โอ้ my god เราเป็น
Nope.
โอ้ย เน็ตไม่ดี มี Wi-Fi แต่เน็ตไม่ดี อันนี้ฆาตกรมีหนึ่งคน เนี่ยแหละสีที่ผมชอบ เฮ้ย ผมต้องใส่หมวกด้วยดิ เพราะผมเป็น นักทำความสะอาด โอเค นักทำความสะอาดต้องเป็นกระดาษทิชชู่ มีคนน่ะใช้แรงงานน่ะกับผมอ่ะ ไอคนที่อยู่ใน Attack on Titan น่ะ ไม่ใช่แล้วคุณ <laughs> ขอโทษ ครับขอโทษ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เรา ยังไม่ ได้ เล่น เกม อย่าเลย เป็นลูเมด เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ยไม่ไหวพิมพ์ What ไม่ไหวแล้วผมจะโหวตสีฟ้าเป็นคนแรก Green อะไรคือ Green What is ว้าว ฆาตกรใครวะ สีฟ้าต้องเป็นแน่ๆเลยแม่ง แต่เหลืองบอกว่า green ครับสีเขียวออกครับ โอ้โห ชัดเจนเลย ชัดเจนเลย โอ้ทำไมถึงสีเหลืองทำได้ แล้วหายไปไหนกันหมด โอ้โห หายไปไหนกันหมด เย้สองคนได้ดู เอ้าหายไปไหนเนี่ยคนนึงอ๋อเขาอยู่นี่โอเค เจอศพด้วย เฮ้ยเพราะว่าไอคน report เป็น Orange Hill แกรู้ได้ไงแม่งไม่เล่นแล้ว ดิฉันจะไม่เล่นอีกรอเล่นเดี๋ยวฉันจะไปเล่นต่อภาค2นะคะเจอกันนะคะ เจอกันดิ